โอ้ Papapha มาแล้วค่ะ ค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์วันนี้นะคะเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อนานาคนเดิมค่ะ วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่ายูนิคอร์นทูโทนมุ้งมิ้งค่ะ น้องนานานี่ค่อนข้างที่จะสนิทกับ Papapha นะคะ เพราะว่าเรา call กันเล่นไอเดนค่ะ คือคนเดิมอีกจริง ๆ เลยนะคะ ถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ กาวน้ำขุ่นค่ะ สีชมพู สีฟ้าค่ะ เจลล้างหน้า แชมพูค่ะ แป้งเด็กค่ะ คิริอิค่ะ บีไนท์กากเพชรนะคะ พี่พาใช้สีฟ้ากับสีชมพูค่ะ น้ำยาทำสไลม์อุปกรณ์มีแค่นี้ถ้ายังไงเราไปลงไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาว1ถ้วยตวงนะคะ อันนี้พี่พาใช้8ออนเลยนะ ใส่บีไนท์1ช้อนค่ะ ใส่แชมพู1ช้อนค่ะ ใส่เจลนะคะ ล้างหน้า2ช้อนค่ะ อันนี้เป็นโลชั่นเจลค่ะทุกคน เจลล้างหน้าไม่มีค่ะ ใส่1 2เพิ่งมาเห็นว่าเป็นโลชั่นนะ ใส่แป้งครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็ลองบีบดูค่ะ
1 2 3 4 5 อ่ะ 6 7 ครึ่งหนึ่งของกาวเลยนะทุกคน มันน่าจะเยอะมากๆเลยค่ะ
ลองคนดูนะ ใส่สีชมพูลงไปนะคะ น้องบอกว่าถ้าหยดหนึ่งอ่อนก็ให้ใส่เพิ่มอีก พี่พาใส่3นะ 1 2 3 มันจะอ่อนจริงๆแหละค่ะทุกคน อ่อนมาก เพราะว่าสีกาวค่อนข้างเข้มนะคะ ค่อยๆคนเนาะ นี่ค่ะ คนกาวกับแป้งนะ ค่อยๆคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่คิริอิลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวพี่พาจะใส่ให้ล้นถ้วยเลยค่ะ หนืดมากตอนนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
พี่พาใส่20ปั๊มเลยนะ คนค่ะ โอ้โห เป็นสลามแล้วทุกคน โอ้โห หนืดมาก ยังไม่ได้ใส่น้ำยาลงไปเลยอ่ะ หนืดมากเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนยังคนไม่เข้ากันดีเลยพี่พายอมรับเลยว่าไม่กล้าใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยอ่ะ มันรู้สึกแบบเหมือนจะจับตัวเป็นก้อนแต่ว่าก็น่าจะโดนมือแล้วก็อาจจะเหลวอ่ะดูดิยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ทุกคนใส่แค่คิริอิอ่ะคิริอิเขาจะมีความเป็นอันนี้มากๆเลยอ่ะดูสิ ความทำให้สลามแบบจับตัวเป็นก้อน น่าจะมีคนลองทดลองสลามโนกาว โดยใช้คิริอิดูเนาะ โอเคใส่น้ำยานิดนึงแล้วกันนะคะตีดเดียวใส่สักฝาเดียว โอเคไม่ต้องถึงฝาดี หนืดแน่นอนเลยอะ ไหมอะโอ้ เหมือนขนมเลยอะเหมือนขนมผิงอะ แบบตอนที่เขายังไม่ได้เอาไปทำอะนึกออกไหมตอนที่เขาเหมือนคนแป้งก่อนอะไรเงี้ยโอ้โห หนึบมากน่าเล่นสุดๆเดี๋ยว Papapha ขอไปคนก่อนนะทาด้าทุกคนเราได้สีชมพูมาแล้วค่ะยืดมากเลยเห็นไหมโอ้ น้องก็บอกว่าให้มาทำสีฟ้าให้เหมือนสีชมพูเลยค่ะใส่ส่วนผสมเหมือนกันเลยถ้าไงเราไปลุยทำสีฟ้ากันเลยจ้าใส่กาว1ถ้วยนะคะ บีไนท์1ช้อนนะคะ แชมพู1ช้อนนะคะ เจล2ช้อนนะคะ แป้งเด็กนะคะ ใส่สีนะคะ
1 2 3
จากนั้นก็คนเลยค่ะ นั้นใส่คิริอินะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 9 20ล้นทะลักจ้าคนเลยนะคะ
ทาดาทุกคนตอนนี้เราได้สีฟ้ากับสีชมพูมาแล้วน้องนานาบอกว่ายังไงอ่ะให้ทิ้งไว้เหรอนำสลามสีชมพูมาผสมกับสีฟ้าค่ะอ๋อเอาผสมกันเลยแล้วใส่กากเพชรแล้วทิ้งไว้1คืนค่ะ อ๋อผสมกันเลยเหรอเพื่อจะให้เขาอะไรอ่ะเป็นสีที่มันแตกต่างใช่ปะ อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะเอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะป้าพาไม่อยากจะบิดผสมเลยอ่ะเอาใส่ได้ไหมอ่ะใส่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ นี่คือต้องมานั่งทำตอนกลางคืนเลยนะปกติ Papapha จะทำวันต่อวันค่ะให้แล้วเสร็จไปแต่ว่านี้คืออ่านก่อนน้องนะบอกทิ้งไว้1คืนด้วย ก็ให้โรยกากเพชรลงไป Papapha ยังไม่โรยได้ไหมอ่ะแล้วค่อยมาโรยที่หลังเผื่อมันจะขึ้นฟูหรืออะไรจะได้มองเห็นชัดๆไหมหรือว่าน้องตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นขึ้นฟูถ้ามันมีกากเพชรทับอยู่มันจะไม่ขึ้นฟูนะ โอเคปะกากเพชรโรยเมื่อไหร่ก็ได้เนาะรอให้เขาขึ้นฟูคือไม่ต้องปิดนะเอาวางไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราทิ้งไว้24ชั่วโมงแล้วกลับมาเจอกันค่ะทาด้าทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ1คืนเนาะเดี๋ยวเราจะมาพลิกดูเลยดู นี่มันจะมีความเป็นแบบ แล้วตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็น <laughs> ไอซ์เบิร์กเลยค่ะทุกคนไม่กล้าใส่กากเพชรเลยอะแต่ว่าโรยหน่อยก็ได้เพราะไอซ์เบิร์กมันก็จะแบบกากเพชรได้อยู่ใส่แบบไหนดี เป็นสีชมพูค่ะ นี่โรย พร้อมไหมคะ1 2 3โอ้ นี่เป็นไอซ์เบิร์กบางๆแต่ว่านิดเดียวไม่ได้ยินเสียงอะไรดีนะไม่ใส่ไมค์อ๋อนี่ เป็นอยู่ค่ะทุกคนแต่เป็นบางๆอุ้ยสวยอ่ะดูดิ มันมีความเป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นสีแบบพาสเทลพาสเทลยูนิคอร์นอะมุ้งมิ้งจริงๆค่ะ เอาออกมาเลย เห็นไหม นี่ตรงนี้เราทำไว้ไง นี่เนื้อค่อนข้างแน่นมากดู สวยอะละมุนอะละมุนมากทุกคนสุดๆ เสียงถ้วยกระทบกันแต่วันนี้ถ้วยเต็มเลยนะ โอ้ยสวยอ่ะยืดนี่จับยืดให้ดู โอ้ยืดมากค่ะทุกคน ยืด สวยอ่ะ สีสวยยืดค่ะพี่มาให้คะแนนน้องนานา10 คะแนนเต็มค่ะนานานะคะก็ฝากนะคะดูกันเยอะๆค่ะนานาจะได้สลามชุดใหญ่สักทีนะจริงๆสลามอ่ะนานาซื้อไปแล้วนะชุดเล็กกากเพชรผงมุกอะไรนานาซื้อไปหมดแล้วค่ะของ Papapha นี่ดู ใครสนใจสั่งซื้อน้ำยาหรือว่าสลามชุดเล็กชุดใหญ่ Papapha ยังขายอยู่นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE @papapsa ค่ะหรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook เข้าไปดูก่อนได้นะคะ Papapha Thailand เนาะโอเคถ้ายังไงเราไปดูคำถามเลยค่ะวันนี้น้องนานาถามอะไร Papapha กันบ้างตามไปดูกันเลยจ้าดูความยืดค่ะนี่ยืดแล้วตอนนี้นะคะเป็นสีแบบมุ้งมิ้งพาสเทลสีเบาะม่วงๆค่ะทุกคนดู สวยอ่ะแล้วก็ฟินมากด้วยเนี่ยถ้าทิ้งไว้อีกหน่อยนะมันจะต้องเป็นไอซ์เบิร์กที่กรอบมากๆค่ะทุกคน ว้าว สวยค่ะมาคำถามแรกกันเลยนะคะพี่พาชอบสลามหรือสกุชชี่มากกว่ากันคะ คำถามนี้นะคะน่าจะเป็นคำตอบว่าสลามเนาะตอนแรกก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะแต่ว่าทำไมถึงตอบว่าสลามเพราะว่าสลามเล่นเยอะกว่าสกุชชี่ถ้าไปดูได้เลยนะไปดูได้เลยก็คือป้าพาเล่นเยอะมากเลยค่ะสลามเนาะโอเคคำถามที่สองพี่พาชอบดูซีรีส์อะไรมากที่สุดคะ ซีรีส์เลยอ่ะพี่พาชอบเยอะมากอย่างเช่นธุรกิจปิดเกมแค้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราโตแล้วเนาะเราก็อาจจะไม่ได้ดูซีรีส์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรมากมายค่ะแล้วก็จะเป็นซีรีส์ I Miss You อะไรเนี่ยจะชอบมากค่ะเมื่อก่อนติดซีรีส์มากนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีเวลาดูเลยค่ะติดเกมค่ะเกมอะไรนั้นตามไปดูค่ะ คำถามที่3ค่ะพี่พาเป็นเมนเรือไหนในเกม Identity V ค่ะพี่พาเป็นเมนนาอิบนะคะพี่พานาอิบกับนักโทษค่ะเล่นทั้งสองอันนะถ้าใครเล่นในเดนก็เข้ามา เล่นด้วยกันนะคะ แบก Papapha ด้วยค่ะปอลอฝากกดไลค์หน่อยนะไม่ได้ไม่เป็นไรจ้าดูพี่พาไปเรื่อยๆรักพี่พาจุ๊บๆนานาเธอน่ารักฉันถึงรักเธอโอเคปะสักวันเราจะได้เจอกันนะนานาเดี๋ยวฉันจะเอาสไลม์ไปให้เธอถึงบ้านเลยโอเคแค่ยังไงคลิปนี้ Papapha เรียบร้อยแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนใครมีสูตรดีๆก็แชร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแชร์แล้ว Papapha ก็จะมาอ่านแล้วก็ จะเน็กถัดไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มาดูอันเก่าแล้วนะคะให้แชร์ไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ